อัดมาเลยอัดมาเลยไม่ต้องพาหัวมัน อัดมารอดอัดมารอด อัดมาอัดมาไม่ต้องพา ให้มันขาดท้ายไปรอด
เอาขาดมา
อย่าไปอ้อแอกับมัน ไป อย่าไปอ้อแอกับมันไปรอด
กูสิสละใจนะ
แม่น่าสู
ลูกนึงอะจะมาเป็นได้นี่ใช่ปะ
เป็นบรรยากาศงานแข่งเรือตู้อำเภอดอนตาลครับพี่น้อง ครับ พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวก็ข้ามมาร่วมงานกันหลายครับ ขี่เรือมา เพราะว่าตรงข้ามก็เป็นทางบ้านบ้านด่านครับ บ้านด่านนาพัน ทางเมืองไชภูทองครับพี่น้อง ครับก็ ไปมาหาสู่กันแบบสะดวกสบายครับ มางานบุญแข่งเรืออำเภอดอนตาลครับเป็นเรือตู้ เรือตู้เรือหาปลาครับพี่น้อง ทางฝั่งทาง พี่น้องทางสปป.ลาวก็เอาเรือมา อ่า ร่วมแข่งก็หลายลำอยู่ครับพี่น้อง ร่วมมา แข่งมาเที่ยว เป็นบุญงานประเพณีของอำเภอดอนตาลครับเป็นเรือตู้เรือตู้น้อย หาปลาครับ ที่พาย ก็ ห้าคนบ่ ครับแต่ละลำครับ รู้สึกว่าสิเป็นห้าคนนี่ครับผมก็ได้ ใส่หลายบ่ได้ครับย้านมันล่ม <laughs> น้ำโขงก็รู้สึกว่าสิขึ้นหลายช่วงนี้ก็ได้พอดีเป็นช่วงเทศกาล แข่งเรือครับ ครับ ฝีพายชาวบ้านกับฝีพายท้องถิ่นแหน่ แต่ละบ้านแต่ละ อ่าตำบล รวมกันมา เป็นงานประเพณีม่วนซื่นครับม่วนซื่น ถือว่าเป็นงานแรกที่ผมมาเก็บภาพบรรยากาศครับแล้วก็สิมีหลายๆงานติดต่อกันออกไปอยู่ดอกครับพี่น้อง ครับ ช่วงเข้าพรรษาออกพรรษาน่ะ เป็นงานช่วงงานแข่งเรือครับงานประเพณีของ อ่า แต่ละบ้านแต่ละตำบลแต่ละอำเภอครับเพิ่นสิจัด ต่อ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 กันไปเลยครับ แต่ละท้องที่ก็มีงานแข่งเรือกัน หลายหม้องหลายบ่อนหลายแจ้ครับพี่น้อง รวมทั้งพี่น้องทางสปป.ลาวแหน่ เพิ่นก็ มีการจัดงานแข่งเรือไปพร้อมๆกันครับ ฝีพายลูกเรือแต่ละท่านก็ แข่งขันครับช่วงนี้ <laughs> ซ้อม ออกงานอยู่ประจำนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงเทศกาลครับ เป็นบรรยากาศ งานแข่งเรือตู้อำเภอดอนตาลครับเก็บมาฝากพี่ฝากน้องครับพี่น้อง ครับ ถือว่าเป็นการ อ่า เป็นงานประเพณีครับเป็นงานประเพณี สืบสานวัฒนธรรมสองฝั่งโขงครับนี่ครับ ไปมาหาสู่กันแบบสะดวกสบายครับขี่เรือข้ามฟากมาเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้องทางสปป.เพิ่นก็ได้ เอามาร่วมงานอยู่หลายลำคือกันนะครับ ทางฝั่งนั้นก็ได้ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับ ถือว่าเป็นงานบุญงานประเพณีครับ ม่วนซื่นโฮแซวกันสองฝั่งโขงครับพี่น้อง <laughs> ครับ พายแต่ละคนแต่ละท่านนี่ก็โอ้สุดยอดครับ เพราะว่าเพิ่นฝึกเพิ่นซ้อมมาจากเรือใหญ่ สิมีพาย อ่าสิบสองคนแหน่แล้วก็ สามสิบกว่าแล้วก็สี่สิบกว่าห้าสิบกว่า ฝีพายครับแต่ละท่านแต่ละ กลุ่มแต่ละ ชุมชนเพิ่นสิมีเรือ อ่าประจำกลุ่มเพิ่นครับพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับ ศึกสายน้ำแห่งแม่น้ำโขงครับ <laughs> ถือว่าเป็นงานบุญประเพณีเชื่อมสัมพันธ์กันครับพี่น้องครับ เป็นงานบุญงานประเพณี ที่สืบสานวัฒนธรรมกันมายาวยาวนานแล้วครับยาวนานแล้ว มีบุญมีงานก็ไปมาหาสู่กันได้สะดวกสบายครับพี่น้อง